สตาร์ทจากเส้นชัยไปถึงนู่นแล้วก็จะกลับมาที่เดิม เส้นชัยอยู่ที่เดิม
ครับ ครับ ครับผม ฮะ เออเขา นั่นยงไหน ยงไหน อ่าอ่า ฮะ เออแรงไว้แล้วก็รับปากไว้แล้ว อ่า อืม ไม่ไม่มาที่เนาะ ไม่มาที่เหรอ อ่าเดี๋ยวพี่ก็เว็บกลับไปแลใครมา อ่าโอเคครับ ครับผม นี่แต่เขาแข่งเก็บข้าวอยู่ ปล้นนี่ อ่าใช่ใช่ ครับผมครับครับ ครับผม ครับนี่ครับ
พี่ครับ พี่ครับ
ครับ
ผมเดี๋ยวขอขอขอไฟล์ที่พี่ถ่ายรูปนี้ไปบ้างนะรูปเคลื่อนไหวบ้างนะพี่นะ
ได้ได้ได้
สำนักงานเกษตรเดี๋ยวไม่ไม่
ได้ได้เลยได้เลย
พี่เบอร์พี่เบอร์อะไรครับพี่พี่อะไรครับนี่
ตักใบนี่ครับ
เอ่อ ชื่อพี่ว่าพี่พี่
พี่รันพี่รัน
พี่รันนะได้ได้ ขอรบกวนพี่พี่พี่รันหน่อยนะครับ
ครับผมได้ครับ
ไปยืนทำไม